สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นยามเช้า พอดีมื้อนี้หว่างแลงฝนตกจ้า เมื่อคืนฝนตก มานี้ แนมออกหน้าต่าง แนมออกประตูมาเห็นดอกอันนี้ ดอกภาษาอังกฤษเขาสิเอิ้นว่า พีโอนี แต่ว่าคนไทยสิเอิ้นว่าดอกโบตั๋น งามเด้ค่ะพี่น้อง เบิ่งติ ดอกใหญ่เปิงเซิง แต่ว่าสีมันสิเปลี่ยนไปตามอากาศ ไปตามแสง คันยามมื้อเช้า ส่ำนี้ก็สิเป็นสีชมพูจั่งซี้ค่ะ สิเป็นสีชมพู แต่ว่าสายมาแหน่นี่ ถืกแสงแดด ก็สิกลายเป็นสีขาว สีเหลืองๆ สีขาว นี่ค่ะ จั่งซี้ ดอก งามเนาะ สงสัยสิปลูกอยู่ทางเมืองไทยเฮาบ่ได้ดอก เพราะว่าทางนี้มันเป็นอากาศหนาว ติล่ะ งาม พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ลาวอันนั้นตั๊ว พ่อใหญ่ลาวสิเอาผ้ายางมาคลุม บ่ให้มันหญ้าเกิด จั่งซี้ ลาวสิเฮ็ดติดกำแพง ดีดีว่ะ ดอกบักใหญ่ เอาผ้ายางมาคลุมกันหญ้า บ่ให้หญ้ามันขึ้น นะ ตอนซ้อน เฮ้ย พุ้นน่ะ อากาศดีดี ครึ้มๆ บ่ฮ้อน จั่งซี้ โบตั๋น เคยได้ยินแต่ในหนังจีนเนาะ จั่งซี้ค่ะ ติพี่น้อง ตาออนซอนดอกโบตั๋นหรือดอกพีโอนี พีโอนี เป็นตาอยู่ค่ะ อยากได้ไปปลูกบ้านเฮาเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดยามเมือ คันมันมีในก็ของไคเนาะ มีเม็ดมีหยังก็ของไค สิเอาไปปลูกพุ้นน่ะ มึงติ เฮ็ดเพอเวอร์อยู่ เอ้ย งามคัก เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่